ที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะขอเข้าสู่พิธีการก่อนนะคะโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการกสทช.ท่านเลขาถากรตัณฑสิทธิ์ขึ้นกล่าวรายงานค่ะ
ติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ ท่านผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจผู้ประกอบการและประชาชนตลอดจนสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ในระบบดิจิทัลกำหนดให้มีการเปลี่ยนการรับส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ไปสู่การรับสัญญาณในระบบดิจิทัล การประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพ.ศ. 2553 โดยการเห็นวิทยุโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลได้อย่างทั่วถึง ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมากสทช.ได้มีการออกประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลรวมถึงการกำหนดคูปองที่คำนึงถึงการคุ้มครองผู้บริโภคและประโยชน์สาธารณะภายใต้โครงการดังกล่าวอีกด้วย อย่างไรก็ดีสำหรับท่านที่ไม่สะดวกเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเวทีการรับฟังความคิดเห็นของสำนักงานกสทช.สามารถแสดงความคิดเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรมายังสำนักงานกสทช.โดยจะสิ้นสุดการรับฟังความคิดเห็นในวันที่ 18 กรกฎาคม
แผนยุทธศาสตร์หลักแล้วเราก็ทำเรื่อยๆมานะครับ จนถึงวันนี้เนี่ยมีหลายเรื่องที่อยากจะเรียนเพื่อความเข้าใจก็คือว่า เวลาทำงานเนี่ยต้องดูทั้งข้อเท็จจริง ดูทั้งแง่กฎหมายและต้องยึดยุทธศาสตร์ ที่จะนำพาให้ระบบการกระจายเสียงของชาติเนี่ยไปสู่สิ่งที่ควรจะเป็น อะไรต้องเป็นของดีและครบเซ็ตไม่ใช่มีแต่บล็อกแล้วเอาไปก็ดูไม่ได้เนื่องจากไม่มีเสาอากาศและไม่มีสายเคเบิลชั้นนำที่เป็นสายความเร็วสูงอะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็ไม่มายแต่ถ้าให้เติม2ช่องเลือก700กับ1,000สมมุตินะฮะระดับชาวบ้านเนี่ยถ้าได้รับของฟรีมักจะชอบตัวเลขสูงนะครับพูดเนื้อๆเลยได้ไหมขอคนละ3 นาทีหรือ4 นาทีก็พอแล้วเพราะถ้าให้พูด20 นาทีบางท่านก็พูดได้นะฮะจริงๆมีคำตอบอยู่4คำเนี่ย ใช้แค่3 หรือ 4 นาทีมันก็พอเหมาะแล้วนะฮะมี4